การที่ไม่เชื่อใจอะค่ะจะทำให้เราขายบ้านไม่ได้แน่นอน 1ไม่มีประสบการณ์ 2เราอาจจะถูกหลอกได้หลังนี้ไม่ถึง3สัปดาห์ค่ะทันใจมากเลยค่ะ ชื่อพึ่งนะคะ ฝากขายบ้านทาวน์เฮาส์ที่สวนนนท์วิวที่ท่าอิฐค่ะกับ Bangkok Asset ค่ะเซลล์ชื่อน้องพีคค่ะ เคยขายเองค่ะก็มีลูกค้าค่ะเข้ามาสนใจสอบถามเหมือนกันแต่ว่ายังไม่เคยเข้ามาดูอาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่มีประสบการณ์นะคะเลยตั้งราคาสูงมากเกินไปอะค่ะนานแล้วค่ะประมาณหลายปีเลยค่ะ 2-3 ปีค่ะยังขายไม่ได้เลยค่ะ ในหมู่บ้านที่พี่เพิ่งอาศัยอยู่อะค่ะเอ่ยชื่อหมู่บ้านเนาะเป็นหมู่บ้านคาซ่าวิวอะค่ะพอดีจะมีเจ้าหน้าที่จาก Bangkok Asset เนี่ยพาลูกค้าเข้ามาชมบ้านในโครงการของคาซ่าวิวบ่อยๆแล้วก็ขายได้แล้วก็รวดเร็วเราก็เลยคิดว่าบริษัทนี้น่าจะช่วยเราได้ค่ะ พี่พึ่งคิดว่าการที่ไม่เชื่อใจอะค่ะจะทำให้เราขายบ้านไม่ได้แน่นอน 1ไม่มีประสบการณ์ 2เราอาจจะถูกหลอกได้อย่างวันนี้ถ้าเกิดว่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการโอนหรือว่าในการคุยกับลูกค้าต่างๆเนี่ยเราไม่มีประสบการณ์เลยค่ะ เราจะเลยไม่ทราบ 1คือความมั่นใจ 2ก็คือจากประสบการณ์ตรงที่เห็นเขามา ทำธุรกรรมกับทางในหมู่บ้านของเราอะค่ะ 3ก็คือเซลล์ก็น่ารักด้วยค่ะหลังนี้อะคะหลังนี้ไม่ถึง3สัปดาห์ค่ะทันใจมากเลยค่ะ น้องเขาจะติดต่อตลอดเวลานะคะตั้งแต่เริ่มพาลูกค้าเข้ามาดูหรือไม่ตั้งแต่เริ่มทำสัญญาครั้งแรกเลยเขาก็จะแนะนำว่าถ้าเป็นแถวนี้ควรจะตั้งราคาเท่านี้ถึงจะขายได้ค่าธรรมเนียมเป็นแบบนี้แบบนี้พี่ยอมรับได้ไหมนอกนั้นน้องเขาก็จัดการให้หมดเลยค่ะเราไม่ต้องกังวลใจเอกสารส่งธนาคารของพี่จะไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าเป็นโฉนดของพี่เองอยู่แล้วซึ่งเขาก็แค่เอาตัวจริงมาแล้วก็มายื่นที่นี่แล้วก็น้องก็มาติดต่อมีการติดต่อเราอยู่แล้วว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างค่ะ ถ้าท่านใดที่สนใจจะขายบ้านนะคะแนะนำฝากขายบ้านกับ Bangkok Asset นะคะเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ขายด้วยตัวเองกับจากประสบการณ์ที่ติดต่อกับบริษัทแล้วเพิ่งคิดว่า Bangkok Asset โอเคที่สุดค่ะ ส่วนตัวติดต่อกับคุณพีคนะคะน้องพีคให้บริการรวดเร็วค่ะน้องพีคสามารถติดต่อได้ตลอดเวลานะคะแล้วก็ถ้ามีปัญหาค่ะโทรได้เลยนะคะ24ชั่วโมงไม่ว่าจะเวลางานหรือว่านอกเวลางานค่ะและสามารถให้ความกระจ่างกับคุณได้ค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ